วันนี้พี่น้อง เบิ้งเนี่ย 5-6 ดอกเลย เปิดยังคักเลยครับผม นี่ครับ แม่นหมดเลยครับผม พูดนะครับ พูดง่ายไปถึงต้นไม้ง่ายเลยครับพูด นี่ครับ ดอกโทนงามกว่าหมู่ อู้ เหมือนกับดอกบัวเลยเนาะ ปรับเลยครับผม โอ้ยเพื่อนๆสุดๆมันๆเลยเฮ้ย ดันดินขึ้นมาดินแบบระเบิดดินขึ้นมาเลยไอ้นี่อยู่ในป่าเนี่ยดูดิ สวัสดีครับผมแล้วก็จุงกะซัมไซกุนะครับมื้อนี้ผมกับเขาป่านะครับเนอะ พี่น้องแล้วก็พาเก็บเห็ดครับพี่น้องว่าสิพอเห็นหยังแน่สิได้เห็นหยังแน่สิหมานบ่คือบ่มื้อนี้ครับผมให้กำลังใจนะครับผมไปตามเบิ่งนำกันครับเนาะตอนนี้ก็เข้าป่านะครับมาอยู่กลางป่าแล้วล่ะ ครับเราเจอเห็ดหยังเนาะนี่พี่น้องนี่เนาะ วิกอแดงครับผมวิกอแดงครับงามขนาดครับ กอแดงหน่อยครับ อุ้ยนี่ครับ โอ้แตกพี่น้อง เอาไว้เชื่อพี่น้อง ป้าพี่น้องยังมาพอฝูงหนึ่งครับผม นี่ครับ ฝูงนี่หลายอยู่ครับผม ป้าพี่น้อง นี่กับแม่ครับผม นี่หอนี่เลยครับผม พูดไปหอดพูดเลยครับ หลายอยู่ครับหลายอยู่ครับ นี่ครับ แม่นหมดเลยครับผม พูดนะครับ พูดง่ายไปถึงต้นไม้ง่ายเลยครับพูด นี่ครับ แม่นหมดครับผม พูดแดงปื้อพูดหอดพูดเลยครับ ขันได้ซ้ำนี่ซ่อมมองก็น่าจะเต็มกระตาพอดีแล้วครับผม ถ้ามาฟุกแบบนี้นะน่าจะเต็มกระตาเนาะ เดี๋ยวไปลองเบิ้งอ่ะเพื่อได้เก็บมองนี่ก่อนนะผม หลายขนาดพี่น้อง เนี่ยฝั่งข้างหลังนี่ก็มีเก็บพันนี้ก่อนเด้อไปตั้งก็ไปฟังหัน โอ้พี่น้องดูดิ ลืมรับมีดพี่น้อง โอ้คักขนาดเลยครับผม โอ้มีดบ่เข้าเงินหลาย โอ้ เอาเมื่อเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ทำเวลาจะน้อยครับผม นี่ก็ ค่ำๆแล้วครับผมมันยังมันมืดเนาะ ขอทำเวลานิดนึงนะครับเด้อ อู้หลายขนาดครับ เลือกเอาเลย พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวแนวเดียวเลย นี่ครับพี่น้องเหยียบปันหันโอ้เหยียบแตกพี่น้อง โอ้ย คักขนาดพี่น้อง วันนี้เด้อ นี่ครับ พูดไง แดงอื้อฮือเพิ่นหอดพุ่นเลย อู้หลายขนาด นี่ครับผม สอนได้พี่น้อง เนี่ย โอ้จุ่มนี่ไหมพี่น้อง เหยียบเละเลย พี่น้อง อุ้ย หลายพะโล โอ้แตกพี่น้อง <laughs> อื้อหือ โอ้นี่พี่น้อง โอ้ลมพี่น้อง หลายขนาด มันผู้เดียวครับผม อุ้ยนี่ดอกนี้งามขนาดครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย หลายขนาดเลย อันนี้มันหักเหยียบบางหัน ทำเวลาจะหน่อยก่อน มันสีมืดครับผม โอ้ย โอ้ยมันขนาดเลย โอ้มันอยู่ใต้ขอนไม้ โอ้พี่น้องดูดิ อันนี้ มันขึ้นไปได้ ป้าพี่น้องยังมาพออยู่ครับผมนี่ ฝูงอีกฝูงหนึ่งหน่อยๆครับผม นี่ไม่หอดนี่ครับผม ไปครับพี่น้องเก็บจัดเลยจัดเลยครับเดี๋ยวมันสิคำด้วยนี่ โอ้เดี๋ยวลายพี่น้องมือนี่คืออยู่นี่หอดนี่เลย นี่ครับผมเจออีกแล้วครับ อันนี้กวาดเรียบร้อยแล้วครับเนาะเป็นสายเลยครับผม นี่ครับมาเป็นสายนี้เลย คุณนะครับเงาเลยครับผม นี่ครับ คุณครับหอดคุณเลย หลายดอกอยู่ไก่เต็มกระตาแล้ว อีกสักชุดหนึ่งนะที่เต็มพอดีป่ะเนาะโอเคทุกคน โอ้งามขนาดครับผม โอ้ นี่ขึ้นในป่าบน โอ้ย พี่น้อง มีคักๆเลย โอ้ติด โอ้ยอยู่ใต้ต้นไม้ งามขนาด โอ้แตกเลยเพื่อน โอ้พี่น้องนี่อันนี้วันนี้ขอโทษนะ โอ้พี่น้องนี่ ย่างเหยียบบน โอเค โอ้งามงามพี่น้องเอ้ย โอ้ งามครับผม พออีก2 ดอกครับผม 3เลยตัวนี้3 ดอกครับ3 ดอก นี่อยู่ใส่ปะ ทำเวลากว่าจะน้อยโอ้แตกครับพี่น้องก็แห้งๆโพด ขออภัยหลายๆงามขนาดครับผม โอ้ สั่นนะพี่น้องกล่องมันสั่น โอ้ นี่ครับ ใกล้จะเต็มแล้วครับอีกรอบหนึ่งน่าจะเต็มแล้วล่ะ มองได้ผมเจอดอกนึงผมก็เก็บมาเลยบ่ได้ทำคลิปด้วยครับอยากเห็นฝูงๆทำคลิปมันจะงามเนาะนี่มองนี่สุดท้ายแล้วคลิปหลายอะไรขนาดพี่น้อง นี่ครับตึมๆเลยนี่ครับ มองนี่10 กว่าดอกเลยครับผม นี่ครับ ไหลเป็นแถวคือเก่าครับผมพูด ไปมาพูดออกมานี่นี่แม่นมันนะครับผม น่าจะเต็มตะกร้าพอดีคิดว่านะ โอ้หลายพูดแม่นมันทำหมดนะเดี๋ยวเก็บมาเลยครับผม เสียเวลาเนาะ ทำเวลานะครับมันสิมืดนะครับผม ผมมาช่วงค่ำๆนี่ครับหนีจากไกลกาแฟมา ทำเวลาจะน้อยนะครับเด้อ มักยันค่ำมันมืดครับพี่น้องยันยุ่งมันละกะลายแล้วก็ ผมก็ ทำเวลา งามครับพี่น้องเป็นเจมๆเลย เต็มตะกร้าลานเลยครับผมหมานขนาดมือนี่ อุ้ยนี่ สอนคักครับผม อู้อันนี้พี่น้อง อันนี้พี่น้อง เบิ้งไง5-6 ดอกเลย เปิดยังคักเลยครับผม โอ้ น้องเต็มกระตาคักๆเลยมือนี่ สมพรปากเลยครับผมนี่แม่นอีก โอ้ ปะโตปะโต นี่ครับ อุ้ยนี่นี่นี่ โอ้ลงเราพอดีพี่น้องเต็มตะกตาพอดีเลย คักขนาดครับผม เหมาะเลย มันคำแห้งพี่น้องฝนคือสิมาแล้วล่ะเบิ่งส่งแล้ว ทางเหนือเนี่ยมันช่วงบ่ายๆเนี่ยฝนมันสิตกได้ครับบ่ายๆเนี่ยชั่วมือเลยมันครึมๆ ตกบ่ตกก็สร้างพัดคือฤดูมันเป็นจังซี่ มันบ่ค่อยมีแดดนะครับภาคเหนือให้เข้าฤดูฝนเนี่ย แม่ฮ่องสอนนะบ่มีแดดเด้อครับเด้อ ซักผ้าก็บ่ค่อยแห้ง ซักผ้าแห้งอยู่แต่ผ้าห่มมันบ่แห้งดอก นะครับ โอ้พี่น้องคักขนาดเลยพี่น้องอีพีนี้ไหมอันนี้แก่เปล่าพี่น้องบ่ต้องเอาให้มันแก่แล้วมั้งครับผม อันนี้จะดอก โอ้สองดอกพี่น้องป๊าดงามขนาดเลยดอกนี้ นี่ครับ เต็มกระตาเอาอยู่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ อู้พี่น้อง น่ะ สุดยอดพี่เนี่ยอู้พี่น้องตกตกตก โอ้ย นี่ครับโอ้ คักขนาดครับผมแดงอื้อเลยไหม สีแดงสีแดง ก็ขนาดกันพี่น้อง สีแดงล้วนๆเลย นี่ครับเจอแล้วเนี่ย มาได้เบอร์ละ5-6 ดอกพ่อเอาซ้ำนี่นะพ่อแล้วครับผมก็ว่าไว้แล้วว่าเอาซ้ำมันก็พ่อ ก็เอาซ้ำนั่นนะผมเนาะ ฉันเอาไปอีกก็บ่ได้แล้วเพราะว่ารับปากไปเลยว่าเอาซ้ำนั่นก็ เนาะ อันนี้บ่เอาครับ โอ้พี่น้องเห็ดละโงกไหมอันหนึ่งไหม พี่ ป้าทุกสุดท้ายพี่น้องเห็ดละโงก บุกไงแล้วครับ คือมันลงมาอันหนึ่งพี่น้องเห็ดละโงกไหมพี่บุกไงเลย ป้าดงามขนาดเลยพี่น้องเอ้ยสุดท้ายปิดเลยเด้อบัดนี้เด้อ อู้ฟุกขนาดมีดอกเดียวพี่น้อง ดอกโทนดอกโทน อู้พี่น้องเอ้ยดอกโทนพี่น้อง ดอกโทนงามกว่าหมู อู้ พี่น้องเอ้ยงามบดจดเลยดอกโทนดอกโทน อุ้ยพี่น้องเอ้ยอ่อนคักเลยพี่เนี่ย เอาไปผัดเนาะผัดน้ำมันพี่น้องเอ้ยแบบสิว่าดิมีดอกเดียว นี่ครับโอเคครับ มือนี้ครับ เต็มสูบเลยครับผมมือนี้เอาหักกอแดงหมดเลยครับ นี่ ได้มาดอกเดียว โอ้ยเนาะ คักขนาดครับพี่น้อง คุณน่ะ ปันดอกไม้พี่น้องโอ้งามขนาด โอ้ยสะอ่อนคักพี่น้องเอ้ย ปาตุ ครับผม โอเคครับวันนี้ผมก็ได้ตามนี้แล้วครับผม นี่ครับ สุดยอดสแลนแตนเลยครับผมเต็มตะกร้าอลาดงามขนาดครับผม เอาไรก็นี่ก็ไม่ได้เพราะเราขอว่าแค่นี้เนาะเอาแค่นั้นก็ตามปากเราครับ เวลาเขาปลามันต้องรักษาคำบอกครับผม นะครับนี่ โอเคครับผม อย่างไรก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามาชมแล้วก็ เข้ามาชมแล้วกดไลค์แล้วกด Subscribe ให้ครับผมขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาใหม่ FC ใหม่หรือ FC คนเก่าที่เข้ามาเบิ่งเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับจากนั้นก็ฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับเด้อให้กำลังใจใน Subscribe ครับผมแล้วก็ผมก็รีบกลับบ้านครับตอนนี้ก็มืดเนาะก็ยานฝนตกภาคเหนือคือว่าพี่น้องถ้าเขาฤดูฝนเนี่ยฝนมันจะตกตลอดแล้วก็มาสิบ่มีแดดเลยครับเขาเดือนมิถุนายนตุลาเนี่ยบ่มีแดดเลยครับภาคเหนือมันสิครึ้มๆตลอดนะครับโอเคเนาะ อย่างไรก็ นี่ ฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับฝากติดตาม EP ต่อไปครับผม